กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จฮาวดี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blox Fruits PVP วันนี้ผมก็จะมาทำอย่างเดิมก็คือ PVP ถ้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลย วู้ฮู้ อุ๊ยกระโดด โอเค ได้ค่าหัวมา เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เจอ เหมือนเราจะเจอเพื่อนด้วยนะ โอ้ ไม่นะ มันอยู่ไหนแล้ววะ เอโมจินั่นน่ะ เฮ้ย อยู่นู่น เรียบร้อย เรียบร้อยหรือยัง นี่เรียบร้อยครับหนึ่งตัว โอเค ปึ๊บ เขาจะ PVP เหรอ โอ้ โดนล่าง แปลงร่างก่อน เป็นตัวเฮีย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ double kill โอเค จะมีใครออกมาอีกไหม อ้าว เขายังไม่เข็ดอีก แต่ว่า เหมือนเขาจะไม่ได้มาสู้นะเนี่ย โอเคมา เขาเอาต่อ เขาเอาต่อ โอ้ ได้ค่าหัวอีกหนึ่ง เขาจะขอ1-1โอเค เซิร์ฟนี้น่าจะ คนน่าจะพิมพ์ โอเค งั้น เราย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกัน ไปกันเลย วู้ 5โอเค เราก็เข้ามาในอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับ โอเค เราไหนเราลองล่อเท้าดิว่า ถ้าเราออกไปเนี่ย มันจะมีคนทราบเราไหม ไหนดูซิ ส่วนใหญ่เซิร์ฟนี้มีแต่คน trade ผลนะ ก็ขอจบเพียงคลิปเพียงไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กับจอร์จ ฮาวดี้ ถ้ากดเยอะๆเนี่ย ก็จะมีคลิปสนุกๆ ให้ทำอีกเยอะเลยครับ ก็ รักษาสุขภาพช่วงนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ก็ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปของผมนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ